พี่น้อง ข่าตะไคร้ การสิมาบองแจ่วบอง เตรียมเครื่องว่าซั่น ว่าแม่นเป็นตะกร้า ตะกร้า ตาตาอยู่พุ้นนะ พุ้นนะ อันนี้ข่า อันนี้ข่าอ่อนนะคะ แล้วสิมาเฮ็ดแจ่วบองพี่น้อง เฮาต้องเตรียมหลายอย่างหลายแนวพุ้นนะ ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้งามบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ หัวขาวจันทร์พาน อันซุมมื้อนี้บ่ได้ซื้อดอก เพิ่นปลูกเอง ปลูกเองอยู่ข้างฮั้วข้างฮาว ปลูกกินเอง ทุกอย่าง ข่านี่ก็ปลูกเองพี่น้อง นี่ งามบ่ เป็นตาลวกกิน เป็นตาต้มกิน ใส่ต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เตรียม อันนี้เฮาสิเฮ็ดแจ่วบองนี่ มันใช้เวลาบ่เป็นตาอยากเด้พี่น้อง มันใช้เวลาหลายอย่าง ใช้เวลาโดน แจ่วบอง นี่ อันนี้ก็หัวหอมแดง หอมแดงนะคะ แล้วก็เฮามาแกะเป็นจั่งซี้ แกะแบบนี้แล้วๆ บัดนี้ อันนี้ก็กระเทียม อันนี้ก็กระเทียมเด้อพี่น้อง กระเทียมเฮาแกะ เฮาก็ต้องฝานจั่งซี้ ฝานดีๆ ดีๆ เอาใหม่ อันนี้เริ่มต้น อันนี้เป็นหั่น หั่น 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 แล้วก็มา อันนี้พวกนี้ก็มาหั่นเฮ็ดแบบนี้ บัดนั้นต่อไปเฮาก็ ขั้นต่อไปเฮาก็ไปคั่วซะก่อน อันนี้ก็หัวกระเทียมนะพี่น้อง อันนี้กระเทียม หั่นจั่งซี้แล้วก็เฮาก็ไปคั่วให้มันหอม เอ้ย คันว่าผู้ใดใส่เฮ็ดตำแจ่วนี่ก็แม่นเมื่อยหลายเด้อ เทื่อสิได้กินนะ ลูก มันหลายอย่าง เครื่องปรุงหลาย อันนี้ก็ปลาร้าสับเด้อพี่น้องนี่เด้อ ปลาร้าสับ สับให้ละเอียดละออละหยัง ก่อนสิเป็นแจ่วมันบ่แม่นยาก มันบ่แม่นง่ายเด้ บ่มีไผอยากบายเด้ปลาร้า แต่คนอีสานเขาเอิ้นปลาแดก อันก็นี่ก็เอิ้นปลาร้าเนาะ ปลาร้าสับนะคะ ไปคั่วให้มันสุกดีพุ้นนะ จั่งมาตำแจ่วบอง บอง อันนี้ก็สิไปคั่วซะก่อน อันนี้ไต้ตื้นเครื่องปรุง ปรุงแต่ง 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 เว้าก็บ่ถูก เว้าก็บ่ถูกแล้วล่ะพี่น้อง สับสน นี่ก็ปลาร้าสับ บัดนี้เฮาก็ไปคั่ว อันนี้ก็จะคั่วให้มันหอมซะก่อน ให้มันสุกซะก่อน อันนี้ก็จะไปคั่วให้มันสุกซะก่อนพี่น้อง คั่ว คั่วดีๆ อันนี้ก็คั่วตะไคร้อยู่ คั่วตะไคร้ หอมห่วยๆ ให้มันเหลือง ให้มันหยังพุ้นนะ หอมตะไคร้ คั่วตะไคร้ อันหัวหอมกระเทียมก็สิคั่วแบบนี้แหละ คั่วให้มันสุกซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็มา เอาตำเครื่องปรุง ไปคั่วปลาร้านำ เป็นตาคำเข้าตุ้ยนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บให้ อันนี้ละเครื่อง อันนี้คือการบองแจ่ว เครื่องบ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง เอ้ย เทื่อสิแล้ว มันธรรมดา เทื่อสิได้กิน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งตอนบอง เอาคลิปนี้ไว้ซะก่อน ทันได้ อันนี้ทันได้เรียบร้อย ต้องไปคั่วไปหยังให้มันสุกซะก่อน จั่งเฮ็ดมาเป็นบองแจ่ว อันนี้ก็แซ่บค่ะ นี่ ปลาร้าสับเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ